สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาตอบคำถามของคุณลูกค้าที่ถามแก้วเข้ามาค่ะ เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อโบราณโบราณของประเทศไทยเลยนะคะ เรื่องนี้เรื่องของการโดนทักท้วง อาจจะเป็นสัตว์มาทัก จิ้งจกทักอย่างเงี้ยค่ะ คือลูกค้าคนนี้ของแก้วนะคะ เขาเนี่ยจะเชื่อเสมอเลยว่าเวลาที่มีเสียงจิ้งจกหรือตุ๊กแกทักเขาเนี่ยเขาจะไม่ออกจากบ้านเลยค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เขาได้ยินแล้วเขาออกไป เขาจะเจอเรื่องไม่ดีตลอดเลย ในบางครั้งเนี่ยเขาต้องไปทำงานหรือต้องไปธุระจำเป็นนะคะ เขาก็ไม่กล้าที่จะออกไปค่ะ เขาก็เลยมาปรึกษาแก้วนะคะ ว่ามีวิธียังไงบ้างที่จะแก้ไขนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมัน พัวพันมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการที่สร้างโลกนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แก้วขอตอบคำถามย้อนกลับไป ในถึงสมัยการสร้างโลกนี้เกิดขึ้นมาเลยนะคะ ระบบของโลกใบนี้เนี่ยแต่ละประเทศแต่ละภูมิ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่ามนุษย์หรือของแต่ละประเทศจุดนั้นๆเนี่ยจะมีการตั้งโปรแกรมขึ้นมาไม่เหมือนกัน ก็คือว่าประเทศไหนจะต้องมีความเชื่อยังไง ประเทศใดจะต้องมีความเชื่อยังไง เพื่อที่จะมีผลในอนาคตการค่ะ และประเทศไทยนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อค่ะ มีการตั้งโปรแกรมนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางของการนำพาเข้าสู่พระนิพพาน ก็คือการยกระดับจิตวิญญาณ การเข้าสู่ในอีกมิติศิวิไลนะคะ ซึ่งตั้งฐานอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ แต่ประเทศไทยจะต้อง ทำการฝึกฝนมากค่ะ จนกว่าจะได้ถึงขั้นนั้นนะคะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นผลที่มาถึงในความเชื่อว่าทำไมถึง แก้วถึงอารัมภบทไปถึงตอนนั้น ก็เพราะว่าประเทศไทยมีความเชื่อการทักท้วง ซึ่งเป็นบททดสอบในการสร้างพลังงานลบค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่สร้างพลังงานลบเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ เรื่องของความเชื่อการทักท้วงต่างๆ นานานะคะ โปรแกรมเนี่ยสร้างขึ้นมาให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการโดนทักท้วงจากสัตว์เหล่านี้ก็เลยมีความเชื่อกันมา เมื่อเป็นผู้ที่ทักท้วงสร้าง พลังงานลบแล้วเนี่ยค่ะ การถูกตักเตือน ถือว่าเป็นความเชื่อที่ number one เลยนะคะของประเทศไทย นี่แหละค่ะ มันก็เลยทำให้คนเชื่อว่าไม่ว่าจิ้งจกตุ๊กแกหรือเวลาร้องทักเนี่ย มันจะเกิดลางไม่ดีนะ ก็เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เราโฟกัสในเรื่องที่มันเป็นพลังงานลบ เมื่อนั้นสัตว์เหล่านี้เขามีภูมิสัมผัสค่ะ เขาใช้การสัมผัสสื่อสารกับเรา และให้เราเป็นตัวแปรในความหมายของเขาได้เอง ถ้าสมมติว่าใครเป็นเอมพาธเหมือนแก้วเนี่ย เอมพาธแบบครบเหมือนแก้วเลย คือสามารถสื่อสารกับสัตว์เหล่าบรรดาสัตว์ได้นะคะ สื่อสารกับธรรมชาติได้ ก็จะรู้ได้ทันทีเลยค่ะ ว่าเวลาที่จิ้งจกทักเนี่ย เขาก็แค่พูดคุยกับเราค่ะ พูดคุยในเรื่องดีๆกับเราค่ะ แต่คนทั่วไปที่ไม่ได้เข้าถึงการเอมพาธที่ไม่ได้เข้าถึงการสัมผัสอย่างนี้ ก็จะใช้ระบบความเชื่อความจำที่โปรแกรมของที่นี่สร้างขึ้นมา เป็นโปรแกรมของ Matrix ค่ะ เป็นโปรแกรม ที่ เป็นมนุษย์ เป็นโปรแกรมมนุษย์จ๋าเลย คือมิติที่3นะคะ ก็คือความเชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ลองไปศึกษาดูกันนะคะ กับคำว่า Matrix นะคะ ซึ่งมีไม่ยากตอนนี้มีคนออกมาพูดเรื่อง Matrix นี่เยอะมากๆเลยนะคะ เมื่อรู้แบบนี้ได้ความรู้แบบนี้ไปแล้วนะคะ แก้วก็เลยแนะนำให้กับคุณลูกค้าค่ะว่าแค่เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเชื่อเราค่ะ เท่านั้นทุกครั้งเวลาที่ จิ้งจกทักหรือสัตว์ต่างๆทักเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ใจอันบริสุทธิ์พูดคุยกับเขาค่ะ อาจจะไม่ได้ผลในครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3แต่เมื่อเราฝึกฝนทำนะคะ ใช้ความเชื่อเนี่ยเปลี่ยนบทโปรแกรมที่มันเป็นมาต่อเนื่องนะคะในตัวเราเนี่ยก็จะสามารถทำให้สิ่งนั้นเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณเคยเจอมาได้ดีเยี่ยมและก็ดีที่สุดค่ะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะมีประโยชน์กับใครไม่มากก็น้อยนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ วันนี้แก้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ